นี้พรรคเพื่อไทยได้มีการประชุมพรรคในวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งทางพรรคก็ได้ขอให้สสนะได้ไปชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนในรอบปิดสมัยประชุมสภาที่ผ่านมา ซึ่งสสก็ได้นำประเด็นมาหารือในที่ประชุมพรรคโดยเฉพาะประเด็นแรกครับ เป็นเรื่องของโครงการจำนำข้าว ซึ่งสสก็สะท้อนว่าวันนี้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลเองที่มีการลดราคาจำนำข้าวโดยเฉพาะข้าวนาปลังเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับ แล้วก็มีการปรับนโยบาย โดยเฉพาะคณะกรรมการกขชนะคณะกรรมการข้าวแห่งชาติก็ได้ปรับเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งวันนี้ประชาชนก็ตอบรับรวมถึงเข้าใจถึงนโยบายของรัฐบาล และที่สำคัญสสก็สะท้อนว่าประชาชนเองในพื้นที่ ไม่ว่าพื้นที่ในการปลูกข้าวไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางรวมทุกทุกภาคนะต้องการให้รัฐบาลคงคงนโยบายจำนำข้าวต่อไปนะครับนะครับ นี่คือสิ่งที่สะท้อนรวมถึงทาง